ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ซอเอเมืองนนท์ครับคุณสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับ ชื่นชอบหาขุนศอกผีดิบครับเจ้าเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหกสิบครั้งชนะสี่สิบแพ้สิบแปดเสมอสองครั้งครับ
เอาละครับเริ่มจะขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับเพชรนิรันดร์วันนี้นี่ถือว่าชกในถิ่นแล้วครับในขณะที่เพชรหัวหินระยะหลังนั้นฟอร์มการชกก็สดเหลือเกินนะครับชนะติดต่อกันมาตลอด มาดูกันนะครับว่าวันนี้มาเจอกับมวยจอมเก๋าอย่างเพชรนิรันดร์นะครับข้ามถิ่นมาด้วยนะครับ เพชรนิรันดร์นี่ชกในถิ่นนะครับดูว่าเกมจะเป็นแบบไหนครับ
คู่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่นะครับมุมแดงนี่เพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสายครับลูกศิษย์ของท่านผู้กองรันสารคามแล้วก็น้องโจดาบรันสารคามนะครับน้ำเงินเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังเจอกันเลยครับยังไม่เคยพบไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนนะครับ กระดูกประสบการณ์นี่ถ้าพูดถึงในเรื่องของเชิงชกมวยไทยนี่ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ เพชรนิรันดร์ใช้สีเสื้อของพี่หนุ่มเดินสายครับ อัดฉีดมีทุกไฟครับเหมือนกันกับเพชรหัวหินครับ ยี่ห้อจิตเมืองนนท์ครับซอเอสุนทรีโลหะพืชแล้วก็นายใหญ่ของแคมป์จิตเมืองนนท์สมจิตแว่นแก้วก็มีเงินอัดฉีดสนับสนุนทุกไฟเหมือนกันครับ ต่างศึกต่างสายแฟนมวยที่ชื่นชอบครับ เพชรยินดีปะทะจิตเมืองนนท์ อ่ะมาดูครับคู่นี้จะออกไหนครับ ยอดฝีมือทั้งคู่ครับ แต่ขาไปก่อนนะครับเพชรนิรันดร์ มุมน้ำเงินนี่โอ้โหยอดมวยปัจจุบันนี่เพียบเลยครับ แสงมณีสุขใดไหนเล่าครับมาก็ตอนนี้ไปซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ ก็เตรียมที่จะขึ้นชิงแชมป์ไลท์เวทนะครับของสนามมวยราชดำเนินครับเร็วๆนี้ แล้วก็มีหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ด้วย ว่าแกเตะกวาดล่างนี่ไม่เกรงใจหนึ่งล้านเล็กแชมป์เฉพาะกาลของราชดำเนินรุ่นเวลเตอร์เวทเลยครับ
<laughs> นี่ครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ครับท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิ จำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับเลือกออกเลยนะครับเพชรนิรันดร์โอ้มีจังหวะเตะเจาะยางต่อยหมัด ดูว่าเพชรวังหินเองก็ไม่มีตกใจนะครับเพชรหัวหินนะครับไม่ตกใจนะครับมีลูกถีบหมัดหน้านี่คอยกระแทกทำลายจังหวะไปด้วยเอาละครับเริ่มจะเบียดออกอาวุธกันมากขึ้นแล้วนะครับเดินช้านี่ก็ โดนเพชรหัวหินนี่มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้สวยๆครับ
โอ้ยตบแล้วเตะครับ ตบด้วยซ้ายเตะด้วยขวาครับเพชรนิรันดร์ วันนี้ลูกบ้านมาเชียร์เยอะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับเพชรนิรันดร์ เพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสายครับ ถีบไว้ก่อนแล้วครับ แข้งขวาครับพยายามเซาะพยายามเลาะพยายามเล็มครับ จังหวะเตะของ เพชรนิรันดร์ครับโอ้ส่วนน้ำเงินครับมาตามใบสั่งเลยครับที่มุมบอกซ้ายแน่นๆครับ แข้งซ้ายของเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ครับ แข้งขวาเตะจ่อไปครับ เช็คช่วงล่างเช็คลมยางหมัดหนึ่งสองเอาแล้วจังหวะหุ้ยต่างคนต่างบวกครับแม่ หน้าหวาดเสียวแล้วครับขวาจ่อล่างอีกแล้วเพชรนิรันดร์ขุนเข่าหมอลำซิ่ง
นี่ครับมาเอามา พี่เตะมาน้องก็เตะคืนครับโอ้โหดูครับมายางใครจะรั่วใครจะแฟบก่อนนี่ครับหาใคร
แผนการชกนี่จะเน้นล่างก่อนนะครับพอเจาะยางปั๊บต่อยหมัดมาดูกันที่วงในจะขึ้นบนเพชรหัวหินก็ไม่ให้ขึ้นแล้วครับไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับเกมนี้โอ้สนุกแล้วครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามที่นี่ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับเพชรนิรันดร์พยายามจะเบียดเตะเจาะยางนะครับโอ้เพชรหัวหินก็มีสายหน้าคอยสกัดเอาไว้ถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยซ้ายโอ้ดูว่าเลือกออกไม่มั่วนะครับเพชรหัวหินแต่เพชรนิรันดร์นี่ไม่สนแล้วนะครับชกในบ้านด้วยนะครับโอ้กองเชียร์นี่มากันเยอะพยายามจะเปิดเกมแล้วครับ
นี่ครับ โอ้โหดู อ่าแต่ว่าถึงจะเป็นทีมเยือนครับอ่าก็ไม่มีตกใจครับน้ำเงินเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ดูครับ มาสดกันกลางเวทีครับมาคืนด้วยสายหน้า อ่ะนี่ครับเดินเดินต่อครับเพชรนิรันดร์โอ้โหวันนี้ ชกในบ้านกองเชียร์เยอะโอ้โหแต่ว่าดูอ่ะไหนกดแขนกดแขนไว้กดแขนกดแขนแต่ว่ามันหาจังหวะตีไม่ได้ครับมาดึงออกมาจากเชือกครับว่ากันต่อกลางเวที
เอาละครับขยับไปเรื่อยนะครับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางโอ้ของเพชรนิรันดร์นี่ย้ำไปเรื่อยๆดูว่าเพชรหัวหินทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังมีโต้อยู่ตลอดนะครับ โดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่พยายามจะเตะคืนเหมือนกันเกมก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับเพชรนิรันดร์พยายามจะเบียดปล้ำในด้วยเอาเพชรหัวหินก็ไม่ให้ขึ้นบนได้ง่ายๆนะครับเกมนี้เร้าใจแน่ๆแล้วครับมวยคู่นี้
ขยับเข้าไปครับขวาครับเจาะล่างอีกแล้วเจอแข้งขวาเจอนี่ครับบวกหมัดบวกศอกกันเลยครับ พยายามนี่แม่จังหว ไล่แขนจะมัดในครับกระตุกนิดเดียวครับ แข้งขวาครับเจอขวาโต้หมัดบวก แทงเข่าซ้ายครับดักเสียบ กดแขนเอาไว้ครับ ส่วน เพชรหัวหินก็ซอยขาไว้ครับไม่ให้ตีเหมือนกัน ดักเสียบซ้ายเพชรหัวหิน เพชรนิรันดร์พยายามเลื้อยขึ้นบนแล้วก็เหน็บไปครับ แยกมาแงะมาครับไม่ถึงหนึ่งนาทียกที่สามหมัดซ้าย พยายามขวางหน้าแทงซ้ายครับเพชรนิรันดร์ตีเข่าขวาขึ้นมาเพชรหัวหิน
นี่ครับ โอ้โหดูครับ วันนี้มวยมันสนั่นเมืองมหาสารคาม เด้งตีเข้าไปเพชรหัวหินเพชรนิรันดร์เพชรนิรันดร์ ดูครับ โอ้โหดูจับ แล้วก็ ติดเชือกไปนิดหนึ่งครับปลายยกที่สาม หมดยกครับ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิ จำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมียาฉีดมา ห้าหมื่น บาทนะครับให้กับเพชรหัวหินทีมงานนี่ก็สั่งเดินนะครับแต่ว่าเพชรนิรันดร์นะมาชิงเดินก่อนครับเบียดเข้าไปโอ้โหกระทุ้งเม็ดนี้สวยนะครับเพชรหัวหินก็พยายามจะขึ้นบนนะครับปล้ำในสู้เหมือนกันวงในเอาละครับในนี้ถือว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ยังคงเบียดเข้าไปตีนะครับซ้ายโอ้จังหวะก้าวไปแทงดื้อๆเลยนะครับของเพชรนิรันดร์นี่ทำได้ดีแล้วก็กดแขนนะครับปล้ำในตีเข้าเพชรวังหินก็พยายามจะเด้งเหมือนกันนะครับแต่ยังตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้จังหวะศอกก่อนหน้านี้เป็นเหตุเลยนะครับ ได้เลือดได้เลือดกันแล้วครับได้พยายามขึ้นคอ นัวเนียกันอยู่ครับ จังหวะตีไม่ค่อยจะ สะดวกก็เนี่ยครับแยกมาก่อนครับ อุ้ยจังหวะใส่บวกกันแล้วครับ ขึ้นคอโดนโดนเสียบมาก่อนพยายามเสียบคืนครับเสียบมา โอ้ดูครับแม่วงในครับ อารมณ์รันพันตูกันอยู่วงในครับ ศอกมาไม่ถึง ทั้งศอกทั้งเข่าครับตอนนี้ครับ อ่าแทงซ้ายตีขวาครับส่วนเพชรนิรันดร์พยายามกดหัวไว้ครับ
นี่ครับมาเริ่มเดินเกมเร็วแล้วครับฝ่ายน้ำเงินเพชรหัวหินโอ้โหดู มาเอ้า <laughs> โอ้โหดูครับมาชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันน่าดูเลยครับเอ้าขึ้นมาชวนทะเลาะต่อครับเพชรหัวหินมาแต่ว่าเพชรนิรันดร์มาแกก็ไม่ยอมให้ตีได้ครับติดมุมไปหน่อยนึงครับมา
โอ้
อาจารย์แกะแยกออกมาก่อนครับ
ดูว่าจังหวะเดินเบียดเดินปล้ำนิวถือว่าทำได้ดีนะครับตอนนี้พยายามจะเล่นเกมเปิดเกมแล้วนะครับเพชรหัวหินโอ้เพชรนิรันดร์ก็ขึ้นบนล็อกไอ้เอามีศอกสลับด้วยนะครับเพชรนิรันดร์พยายามจะมีลูกขวางล็อกเอาไว้แล้วก็แทงสู้โอ้เกมการชกนี่แลกกันสนุกเลยครับ
เมืองนนท์ครับโอ้ยยอดมวยยืนเต็มมุมทั้งสองฝ่ายเลยอ่ะแต่ต้องดูครับบนเวทีครับมาเอ้า นี่ครับมากรรมการเบรกก่อนครับ มา
เอาละครับยกนี้นี่เพชรหัวหินพยายามจะเบียดจะเร่งเกมแล้วนะครับขยับเข้าไป ดูว่าเพชรนิรันดร์จะมั่นใจหรือเปล่านะครับไหนก็ล็อกเอาไว้นอกก็คุมเกมนะครับอาศัยจังหวะนะครับวนออกข้างซ้ายขวานะครับไม่ปะทะด้วยแล้วครับ
โอ้ยหมัดหมัดครับพยายามต่อยพยายามออกมาครับ โอ้ยาฉีดนี่ทะลุครึ่งแสนไปแล้วนะครับ เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ครับ สองนาทีตรงนี้ครับหมัดซ้ายครับ สอยเข้าไปครับ แล้วก็พยายามเนี่ยเร่งตีเข่า ยกใหญ่ครับสำหรับเพชรหัวหินครับ ส่วนเพชรนิรันดร์ก็พยายามกอดพยายามมัดลัดเอาไว้
อ่ะนี่ครับมาเดินเดินเร็วเข้าไปอีกเพชรหัวหินมามีศอกงัดเข้าไปครับอืแต่ว่าดูมาตอนนี้โอ้โหซอยตีตีตีกดแขนรุ่นพี่ด้วยโอ้โหดู ว่านี่ครับอ่ะมามุมน้ำเงินบอกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับมาจะมาแล้วจะมาแล้วอีกนิดเดียวดูครับมาแต่ว่าเพชรนิรันดร์มาแกก็ยังมีโต้อยู่ครับอือหือ
เรียกว่าพยายามจะเล่นเกมเป็นการใหญ่นะครับเพชรหัวหินเพชรนิรันดร์เองโอ้เลือดนี่เริ่มทะลักออกมาแล้วนะครับเบียดเข้าไป พยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีสู้เหมือนกันโอ้สถานการณ์ถือว่ามาถึงตอนนี้นี่โอ้ใกล้เคียงนะครับเวลายังเหลือครับ
โอ้โหดูครับอ่ะตอนนี้เดินเกมเร็วเกมแรงครับเพชรหัวหิน ว่าเพชรนิรันดร์แกก็มาตั้งโต้เอาไว้ครับโอ้โหดู ว่า มีเลือดเล็กน้อยครับฝ่ายแดงว่ายิ่งชกยิ่งคึกเพชรหัวหินมาเดินเปิดเกมเข้าไปเพชรนิรันดร์ ว่านี่ครับมาดักเสียบโอ้โหดูครับมาบรรยากาศนี่สุดมันเลยครับ
โอ้โหเอาละครับมาดูนะครับโค้งสุดท้ายนะครับต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจหรือเปล่าแต่เพชรหัวหินก็ยังคงเดิน
สุดมันเลยครับโอ้โหแต่ว่าผู้ชนะนี่สังเวยเลือดนะครับมา มีแผลแตกเล็กน้อยครับไฟแดงเพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสาย โอ้โห
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี